สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดี สาวลาวบ่าวอุดรเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำข้นเด้อจ้า เนื้องัวเนาะจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวของเฮาเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาแบ่งเนาะจ้า มากะปริมาณเด้อจ้า ต่อถ้วยเนาะจ้า แบบนี้เนาะจ้า สิเฮ็ดสามถ้วยเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยกะปริมาณเอาเนาะจ้า ไว้แบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปลวกกันเนาะจ้า จ้า หลังจากที่เฮาเตรียมเส้นแล้วก็เตรียมผักกันเลยเด้อจ้า หั่นผักไว้เนาะจ้า นี่ผักขึ้นฉ่ายเด้อจ้า หรือตองโอเนาะจ้า แล้วก็ผักบุ้งนาเด้อจ้า แล้วก็ผักกาดขาวเนาะจ้า หรือผักกวางตุ้งเด้อจ้า ต้นหอมเนาะจ้า กับผักชีเด้อจ้า ผักหอมป้อมเนาะจ้า จ้า หลังจากที่เฮาเตรียมในส่วนของเส้นกับผักแล้ว เฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำซุปกันเลยเนาะจ้า น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้า นี่เด้อจ้า เฮาใส่เป็นแบบผงสำเร็จรูปเนาะจ้า แบบน้ำซุปที่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นเด้อจ้า เฮ็ดง่ายเนาะจ้า สมัยนี้เพิ่นเฮ็ดแบบสำเร็จรูปมาให้แล้วเนาะจ้า ซื้อมาสองซองเด้อจ้า นี่เนาะจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิไปต้มน้ำเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำซุปเนาะจ้า ใส่ผงน้ำซุปเด้อจ้า น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้า แล้วก็ผงปรุงรสเด้อจ้า สิรอให้น้ำเดือดเนาะจ้า ตอนนี้น้ำซุปของเฮาก็เดือดแล้วเนาะจ้า ฟดแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาสิยกออกกันเลยเนาะจ้า เดี๋ยวพักไว้เนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปลวกเส้นกันเด้อจ้า ตั้งกระทะเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอน้ำร้อนแล้วเฮาสิลวกเส้นกันเนาะจ้า ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิใส่เส้นลงไปเลยเด้อจ้า ส่ำนี้ก็ได้แล้วเนาะจ้า หลังจากที่เฮาลวกเส้นแล้วก็ใส่เนื้องัวลงไปเลยเด้อจ้า ตามด้วยลูกชิ้นเนาะจ้า ปิด จ้า ลวกลูกชิ้นกับเนื้องัวแล้วก็ใส่ผักเลยเด้อจ้า ผักที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้า เป็นผักบุ้งกับผักกวางตุ้งเนาะจ้า นี่เด้อจ้า ใส่เนื้องัวเนาะจ้า ลูกชิ้นนำเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ สูตรบ้านๆเนาะจ้ะ ใส่น้ำซุปเลยเนาะจ้ะ ใส่หอมเลยเด้อจ้ะ ผักชีเนาะจ้ะ หอมป้อมกับต้นหอม จ้า ส่ำนี้ก็ได้แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงกันเนาะจ้า เฮาสิมาปรุงกันเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ถ้วยของสาวลาวเองเด้อจ้า เต้าเจี้ยวเด้อจ้า เจียวเต้าหู้เนาะจ้า กระเทียมเจียวเนาะจ้า พริกไทยเด้อจ้า น้ำปลาเนาะจ้า น้ำส้มสายชูเด้อจ้า ซีอิ๊วดำก็ใส่เด้อจ้า สาวลาวมักเนาะจ้า น้ำตาลเนาะจ้า นี่เด้อจ้า สุดท้าย พริกป่นเนาะจ้า มักเผ็ดเด้อจ้า ก็เลยเอาใส่เผ็ดเนาะจ้า เข้าส่วนผสมให้เข้ากันเนาะจ้า เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้า นี่นะจ้า เครื่องเคียงของเฮาเนาะจ้า ผักสดๆเด้อจ้า เห็นไหมจ้า สาวลาวสิชิมให้เบิ่งเด้อจ้า ไม้ตะเกียบอยู่ในบ้านเนาะจ้า บ่ได้ไปเอาจ้ะ พอดีมันมืดแล้วจ้ะ กินนำกันเด้อจ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า